รีวิวเครื่องเล่น CD MP3 นะครับ วิทยุแล้วก็ Line In นะฮะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sony Model ZS-S10CP นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ ตัวนี้เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ ช่องใส่ถ่านล้างถ่านสะอาดนะ หูฟังเสียบปกตินะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟที่แถมให้นะครับ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดดราม่านะครับ แล้วก็ลำโพงมีรอย สีสนิมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเคลือบด้วยสีขาวมาลำโพงด้านหน้าจะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้ขอคนรับได้นะครับ ขายในราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นผม test ระบบ Line In ก่อน นะครับ Line In มันจะมีตรงนี้ฟังก์ชัน CD FM AM Line In Line In Aux In ตรงนี้ผ่านสาย AUX 3.5 นะครับ อันนี้เป็น volume ขึ้นลงนะฮะ อันนี้จูนคลื่นวิทยุ Play Pause Stop Next Reverse ปกติ อันนี้ต่อ Line In จาก Walkman หรือว่าลูกค้าสามารถต่อจากอุปกรณ์ภายนอก เช่นโทรศัพท์เปิด YouTube แล้วลงนี้ได้นะครับ เปิดมาฟังได้ หรือว่าเอาพวกบลูทูธหางปลาบลูทูธเสริม เสียบใน AUX แล้วก็ทำเป็นลำโพงบลูทูธได้นะครับ แล้วแต่จะไป DIY เอาเลยนะ เสียงดีพอสมควรนะฮะ เป็นแบบตั้งโต๊ะหิ้วนะครับ ลอง CD รองรับ MP3 นะครับ รองรับ MP3 WMA นะครับ Audio Disc นะครับ สามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกนะมาได้นะครับทำเป็นระบบบลูทูธได้นะฮะสำหรับเสริมพวกอุปกรณ์บลูทูธเข้าไปนะครับ ผม test คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไประบบ CD ตัวแรกเลยนะครับ CD รองรับ MP3 WMA Audio Disc นะครับ โหลดเร็วอ่านดีให้แผ่นก๊อปแผ่นลอยก็อ่านนะครับ ปกตินะฮะ นี่ฮะอ่านเร็วอยู่นะครับ ปกติโซนี่มันจะใช้บอร์ดโตชิบ้าจะอ่านช้าหน่อยนะฮะแต่ตัวนี้ถือว่าอ่านเร็วนะครับ Next Track นะครับ ถือว่าอ่านเร็วนะฮะนี่ Next Track เยอะๆ เสียงเป็นระบบสเตอริโอนะฮะแยกซ้ายขวาชัดเจน หูฟังอยู่ด้านหลังนะฮะเสียบออกปกตินะหูฟัง สามารถต่อจากออกไปเครื่องขยายข้างนอกได้ผ่านช่องหูฟังนะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับ วิทยุกดตรงกลางกดอีกรอบนึงจะเป็น AM นะครับจูนคลื่นก็บวกลบตรงนี้นะครับ เวลาเจอคลื่นจะหยุดอัตโนมัตินะครับ อันนี้ AM นะฮะ กดอีกรอบนึงจะเป็น FM นะครับ FM ตัวนี้คลื่นสั้นนะ 90 เมกะเฮิรตซ์นะคลื่นบ้านเรานะครับ คลื่นบ้านเรานะ 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ผักบางชนิดจำเป็นที่จะต้องนำไปปรุงให้สุกเพื่อลดสารพิษบางอย่าง
อืม
อย่างเช่นพวกหน่อไม้อะไรเป็นต้นนะคะเห็ด
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับอันนี้ปุ่มเปิดปิดปกตินะฮะขอบคุณครับ